เข้มหัสวีร์ เข้าฝากตัวเป็นลูกเขยแล้ว เปิดบ้านมุกดา นรินทร์รักษ์ ทุบทิ้งทั้งหลังมาสร้างโฮมสเตย์ที่ระยอง นางเอกน้องใหม่นักแสดงสาวมากความสามารถ มุกดา นรินทร์รักษ์ เจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบเอ็ด ที่ไม่ว่าจะเล่นเรื่องไหน เรตติ้งก็พุ่งดีมาก จนกลายเป็นลูกรักของผู้ใหญ่ หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าเธอนั้นมีโฮมสเตย์อยู่ที่จังหวัดระยอง บ้านเกิดของเธอ ซึ่งมีเนื้อที่กว่า หก ไร่ เดิมทีเป็นสวนยางมาก่อน พี่ชายและคุณแม่เป็นคนบริหาร จัดทำเป็นโฮมสเตย์ที่มีบรรยากาศสดชื่น ธรรมชาติสวยงาม ทำให้โดนใจชาวต่างชาติ โดยได้เปิดเป็นโฮมสเตย์ที่มีชื่อว่าบ้านในหมง เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าพัก ทั้งนี้ยังมีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีบ้านที่ทำจากปีกไม้ของสาวมุกดาที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับโฮมสเตย์ ที่สำคัญเธอเป็นคนออกแบบเอง เพื่อทำไว้สำหรับพักผ่อน หลีกหนีสังคมเมือง ซึ่งกระแสก็เป็นไปในทิศทางที่ดี มีลูกค้าตอบรับดีมาก ล่าสุดเข้มบุกพิชิตใจมุกดา ถึงบ้านเกิด ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานชาวจังหวัดระยอง โดยการโชว์ฝีมือเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านคาเฟ่ พร้อมทำกิจกรรมร่วมกันกับสาวมุกดา รับรองว่าแฟนคลับเห็นต้องฟินอย่างแน่นอนล่ะค่ะ